สวัสดีครับ พบในตอนถัดมาของ ผู้ค้าปลีกออนไลน์นะครับ อันนี้ก็เป็นตอนที่สองนะครับ เอ่อผู้ค้าปลีกออนไลน์เราได้คุยกันไปแล้วว่าก็มีหลากหลายประเภทนะ ทั้งในการเขียนเว็บไซต์ ทั้งในการใช้โซเชียลมีเดียหรืออะไรต่างๆนะครับ นี้ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการจัดทำเว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์ ของตัวเองนะครับ คือเป็นเว็บไซต์ที่เป็นเอ่อสื่อเป็นเอ่อหน้าต่างเป็นหน้าตานะฮะเป็นหน้าตาของบริษัทนะฮะที่จะขายของเราก็ลงรายละเอียดอะไรไว้ต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ จะไม่เหมือนกับการที่เราไปใช้ เอ่อเว็บไซต์ของคนอื่นนะที่เป็นเชิง Marketplace นะเช่นพวก Shopee หรือ Lazada นะครับ อันนี้ก็ทำเว็บของตัวเองขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะใช้ชื่อว่า Online Store นะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของความแตกต่างนะครับของเอ่อร้านค้าในรูปแบบปกติ แล้วก็ร้านค้าที่เป็นเรื่องของ อีคอมเมิร์ซ นะครับ หรือว่าการค้าขายที่เป็นออนไลน์เนี่ยนะในร้านค้าที่เป็นปกติเนี่ยก็คือข้อดีคืออะไรครับ ข้อดีก็คือเราสามารถจะทดลองได้นะครับ ทดลองสินค้าได้ นะเรามีเอ่ออยากจะซื้อเสื้อผ้าเราก็ไปทดลองสวมใส่ได้นะครับ เราก็เห็นด้วยตาว่าแล้วก็ได้จับได้สัมผัสว่าสินค้านั้นเป็นยังไงนะครับ หรือว่ามันมีมันคือมันจะสร้างความมั่นใจให้ตัวเรานะครับ แล้วเราก็สามารถจะซื้อ สินค้านั้นได้เลยนะครับ คือเห็นปุ๊บเราก็ซื้อได้ปั๊บเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องของ การ ซื้อสินค้าที่เป็นในโลกปกตินะครับ ทีนี้ถ้าการซื้อสินค้าเรื่องของออนไลน์ล่ะ ข้อดีก็คือเราสามารถจะเลือกซื้อสินค้าได้เลยครับ นะเราก็เลือกได้เลย เราไม่ต้องเดินทาง เราไม่ต้องอะไรเลย คือเราก็กดกดกดอยู่ในโทรศัพท์หรือในคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็เลือกได้เลย เราก็ไม่ต้องการคำแนะนำอะไร เราก็ดูว่าเราอยากได้อะไร เราก็ไปค้นหาเอาตามความพอใจนะครับ แล้วก็ส่งถึงบ้านด้วย นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือข้อดีก็คือการค้าขายออนไลน์มันก็ ไม่ต้องไปเจอผู้คนเยอะนะ ยิ่งในช่วงโควิดด้วย อะไรต่างๆด้วย ความแออัดด้วยก็ ไม่โอเคนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ ความคาบเกี่ยวกันระหว่าง ร้านค้าปกติที่เป็นร้านค้าออนไลน์นะครับ ซึ่งเอ่อบางครั้งก็เราก็ทำมันทั้งเรื่องของออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นี่แหละไปพร้อมกันเลยนะครับ คือหลายครั้งเนี่ยคนก็ไปซื้อเออไปเลือกดูอะครับ ไปเลือกดูของที่ร้าน นะไปเลือกดูของที่ร้าน แต่ปรากฏว่าเขาก็มากดสั่งทางออนไลน์ เพราะฉะนั้นร้านค้าเนี่ยมันเลยกลายเป็นแค่ แค่อะไรล่ะ แค่โชว์รูมในการโชว์ของนะครับ ยอดขายหน้าร้านนี่อาจจะไม่ดีนะ เพียงแต่ว่า ลูกค้าเนี่ยมากดซื้อในออนไลน์ บางทีออเดอร์พวกนี้เราต้องดูภาพรวม ว่าภาพรวมเนี่ยมันโอเคหรือไม่โอเคนะครับ แต่ไปดูเป็นจุดไม่ได้หรอก ถ้าจะดูเป็นจุดเนี่ยแบบนี้ก็คือไม่ work เลยนะครับ เพราะว่าในจุดจุดนั้นในร้านค้าช็อปช็อปนั้นที่อยู่ณห้างแห่งนั้น มันอาจจะขายแทบจะไม่ได้เลยก็ได้นะครับ แต่มันเป็นงอกในส่วนออนไลน์ เพราะว่าหน้าร้านเนี่ยมันเลยกลายเป็นแค่ จุดที่ช่วยโปรโมทนะครับ เป็นจุดที่ช่วยโปรโมทสินค้าให้ผ่านหูผ่านตาสร้างการรับรู้นะครับ ประมาณหนึ่งเท่านั้นนะครับ เอ่อ ก็ตลาดอีคอมเมิร์ซเนี่ยก็มีแบบทั่วไปนะครับ อย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Shopee Lazada อะไรพวกนี้ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยก็ค่อนข้างนิยมนะครับ ในขณะที่ถ้าเป็นร้านค้าที่เป็นเขียนเว็บขึ้นมาแล้วขายของของตัวเองเองเองเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยนะครับ นะคนคนไทยโดยมากเป็นนิยมแบบร้านที่เป็นอีคอมเมิร์ซมากกว่านะครับ ก็ข้อดีก็คือคนก็คุ้นหูนะครับอีคอมเมิร์ซ เจ้านั้นๆนะครับ นะเวลาอยากได้อะไรก็ไป search ในอีคอมเมิร์ซนั้นๆนะครับ ในขณะเดียวกันคนที่ตั้ง shop แบบของตัวเอง คนก็ไม่รู้จักชื่อเว็บไซต์ไงอยากซื้อหรืออะไรคนก็ไม่รู้จักคนก็ไม่ค่อยได้ซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ แต่ว่า สินค้าบางประเภทที่คุณต้องการสร้างเรื่องของบุคลิกภาพให้กับตราสินค้าสร้างความโดดเด่นจริงๆ สินค้าเหล่านี้จะไม่มีขายอยู่ใน เว็บพวก Shopee Lazada นะครับเขาจะทำเว็บไซต์ขายของตัวเอง ทำเว็บไซต์เขียนเว็บของตัวเองขึ้นมานะครับ ก็สามารถที่จะ กำหนดสีสันใส่เสียงเพลงจะเอาแบบไหนอะไรอย่างไรได้ มีปุ่มให้กด add เข้าแคตตาล็อก แล้วก็มีปุ่มกดซื้ออะไรต่างๆเนี่ยนะ คือทำได้แบบ โอเค คุณจะออกแบบเว็บยังไงก็ทำไปเลยนะครับ เพราะนั้นก็ มีความแตกต่างกับกับจากอ่าอีคอมเมิร์ซที่คุณไปยุ่งอะไรกับเรื่องของการออกแบบหน้าร้านอะไรไม่ค่อยได้มาก นะคุณจะตกแต่งเอาสีนั้นสีนี้มีหน้าตาแบบนั้นแบบนี้มันทำไม่ได้นะครับ ก็อยู่ติดในเรื่องของเอ่อกฎเกณฑ์กฎระเบียบของอีคอมเมิร์ซเจ้านั้นๆนะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ่อสินค้าคุณแบบไหนคุณชอบแบบไหนยังไงนะครับ ถ้าขายในพวก Shopee Lazada มันก็ไวดีนะครับ เพียงแต่ว่าปัจจุบันผมเห็นว่าราคามันค่อนข้างแบบ คือขายกันเน้นราคาถูกอะนะราคาค่อนข้างเสียมากมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นตอนนี้คือใน Shopee Lazada บางทีมันอาจจะเป็นช่องทางที่ทำกำไรไม่ไม่ค่อยได้นะครับกำไรต่ำมาก แล้วก็มันมีค่าธรรมเนียมที่จะต้องจ่ายให้กับอีคอมเมิร์ซเจ้านั้นๆด้วยนะครับ เมื่อกำไรมันต่ำมากเนี่ยมันจึงกลายเป็นที่ที่แบบ ไว้ทิ้งของนะครับ ที่ทิ้งของคือสมมุติว่าสั่งมาปริมาณเยอะๆครับ เราก็มาเทอยู่ในอีคอมเมิร์ซเจ้าใดเจ้าหนึ่งเนี่ย พอขายไปได้มากปุ๊บผลกำไรที่เกิดขึ้นคือต่อให้มันน้อยแต่มันได้กำไรชิ้นจำนวนชิ้นเยอะ ก็คือต้องขายเอา volume นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะฮะก็ อาจจะไม่ได้กำไรเยอะนะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไป นะฮะนี่ก็คือจะเป็นความแตกต่างระหว่าง e-commerce กับ online store นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า e-commerce เราไปทำอะไรมันไม่ค่อยได้มากนะครับนะแต่ว่า online store เนี่ยคุณสามารถจะออกแบบอะไรได้เองหมดนะครับ e-commerce เนี่ยเขาทำไว้สำหรับ คน มาซื้อของนะครับ แต่ในขณะที่ถ้าคุณทำเป็นเว็บไซต์ของตัวเองเนี่ย คุณสามารถจะออกแบบให้มัน support กับ ให้มีคนมาซื้อของเราก็ได้ หรือว่าอยากจะทำให้มันมี เอ่อ distributor หรือว่าคนที่ supply วัตถุดิบนะครับ ให้เราเนี่ย สามารถที่จะเข้ามาในเว็บเรา แล้วก็สามารถที่จะมาเสนอราคามาอะไรได้ด้วย คือพูดถึงว่าความ ถ้าเราทำเป็นเว็บไซต์ครับ มันค่อนข้างที่แบบ ที่แบบโอเคกว่านะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันไม่มีคนรู้จักเว็บเรานะครับ อันนี้ก็คือเราต้องไปโปรโมท เว็บเราให้เป็นที่รู้จักนะครับ ทีนี้จะไปโปรโมทเว็บเราให้เป็นที่รู้จักทำยังไง นะครับ ก็อาจจะต้องไปใช้เรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับทำลิงก์ เวลาคนเข้าไป กดโซเชียลมีเดียอะไรก็ทำลิงก์ทำอะไรต่างๆแล้วก็ทำเรื่องของคอนเทนต์ทำเรื่องข่าวอะไรพวกนี้ให้คนรู้จัก นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยตัวเลขเนี่ยฮะ คืออีคอมเมิร์ซไทยเนี่ยมูลค่าแบบเป็นแสนๆล้านนะเยอะมากนะครับ นะในขณะที่ถ้าทำเป็นเว็บไซต์ของตัวเองอ่ะมันก็ มันก็แบบยอดขายก็อาจจะไม่มีเลยในช่วงแรกนะครับแต่ว่าการทำเรื่องของการค้าปลีกออนไลน์เนี่ยครับจริงๆแล้วจำเป็นนะครับจะต้องมีเว็บไซต์ถ้าคุณจะทำอะไรสินค้าอะไรที่มันแบบจริงจังนะครับ อย่าไปหวังพึ่งแบบเอาของไปขายแค่ในอีคอมเมิร์ซทั่วไปเพียงอย่างเดียวโดยที่ไม่มีเว็บไซต์ครับคุณต้องมีเว็บไซต์ของตัวเองด้วยมีการอัปเดตเว็บไซต์นี่มันเหมือนเป็นบ้านครับ มันสร้างความเชื่อมั่นให้กับ ลูกค้านะเว็บลูกค้าก็จะไปดูอ้าว มีขายใน Shopee Lazada แต่เว็บมันอยู่ไหนอะไรยังไงคือมันมันไม่มีหน้าบ้านอ่ะนะครับ ถ้าทำจริงจังอ่ะคุณจะต้องมีหน้าบ้านเป็นของตัวเองนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเอ่อ online store นะครับซึ่ง เดี๋ยวนี้ในการเขียนเว็บก็เป็นเรื่องง่ายขึ้นเยอะนะครับอย่าไปนึกถึงการเขียนโปรแกรมอะไรยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีเว็บไซต์ร้านออนไลน์สำเร็จรูปเยอะแยะเลยนะครับ นะทำเลไม่ต้องมีทำเลเหมือนร้านค้าในชีวิตจริงทั่วไปนะครับที่เป็น physical นะครับเป็นออฟไลน์แล้วก็มีร้านปุ๊บก็สร้างความเชื่อมั่นนะครับเพิ่มโอกาสในการขายด้วย ขายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรนะครับคือจำเป็นนะครับคุณต้องมีเว็บไซต์นะครับ ซึ่งปัจจุบันมันก็เขียนได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับข้อมูลเอาไปวิเคราะห์ได้ด้วยนะครับข้อมูลลูกค้าที่เข้ามาในร้านเนี่ยเราเอาไปวิเคราะห์ได้ด้วย จริงอยู่ในอีคอมเมิร์ซนะครับเราก็เอาข้อมูลที่ เอ่อที่เว็บไซต์อ่ะเขามีเอาไปวิเคราะห์ได้แต่ว่าผมคิดว่าเขาไม่ได้ให้ข้อมูลทุกอย่างเราหมดนะครับ ข้อมูลลึกๆบางอย่างเนี่ยเราก็ดูไม่ได้นะครับเราดูได้แต่เฉพาะที่เขามีให้เราเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นการทำเว็บไซต์ของตัวเองเมื่อเปรียบเทียบกับในเรื่องของอีคอมเมิร์ซเนี่ยการทำเว็บไซต์ของตัวเองจึง จึงโอเคกว่าแต่ปัญหาคือคนไม่รู้จัก เว็บไซต์เรานะครับเพราะฉะนั้นเว็บไซต์ของตัวเองมันอาจจะเหมาะกับสินค้าที่คุณต้องการทำจริงจังอะนะทุกประเภทนะครับ ถ้ากะจะแบบไม่ได้สนใจอะไรมากก็ขายอีคอมเมิร์ซก็ไปขายใน Shopee Lazada ก็ว่ากันที่ราคาอย่างเดียวนะครับ นะใครถูกคนนั้นขายได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ทีนี้กระบวนการเนี่ยถ้าทำร้านที่เป็นร้านออนไลน์ของตัวเองเนี่ยครับคุณต้องมีอะไรบ้างครับ หนึ่งก็คือคุณต้องมีแคตตาล็อกนะครับมีแคตตาล็อกก็คือมีสินค้านะครับโชว์อ๋อมีสินค้าตัวนี้ราคาเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างนี้นะมีปุ่มกด ให้กดเข้าแคตตาล็อกนะสมมติลูกค้าสนใจอะไรก็จะกดเข้าแคตตาล็อกไว้ก็กดกดกดไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยลูกค้าก็จะมาเลือกอีกทีนะครับบางทีก็เลือกสินค้าที่สนใจเข้าไปแล้วก็ค่อยมาจ่ายเงินอีกที นะ ก็คุณก็ต้องมีเรื่องของระบบการจ่ายเงินคุณจะจ่ายผ่านอะไร เวลาชำระเงินจากลูกค้าอันนี้พูดพูดถึงเรื่องของการการทำเว็บนะครับผมไม่ได้ลง ไปไล่ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะฮะแต่ว่าโดยหลักคุณคุณต้องมีอะไรบ้างนะคุณต้องมีระบบการจ่ายเงินคุณรับชำระผ่านบัตรเครดิตไหมหรือว่าเก็บเงินปลายทางไหม หรือจะเอาแบบไหนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยการจัดส่งคุณต้องทำยังไงแพคเกจจิ้งคุณต้องทำยังไงนะคุณต้องแพ็คสินค้านะฮะสินค้าคุณต้องแพ็คยังไงแต่ที่ไม่ให้สินค้าภายในเสียหายแล้วการขนส่งล่ะคุณจะขนส่งด้วยขนส่งอะไร ในปัจจุบันนี้มีตัวเลือกเยอะนะครับ ก็บริษัทขนส่งเยอะแยะเลยนะครับก็คุณจะดิวกับเจ้าไหนยังไงนะครับสุดท้ายก็พอส่งของถึงลูกค้าเสร็จนะครับถ้าลูกค้ามีการเคลมคุณทำยังไงนะครับคือปัญหาเหล่านี้เนี่ยคุณจะต้องคิดนะครับต้องคิดต้องวางแผนให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะปล่อยให้มันถึงเวลาแล้วค่อยมาคิดว่าจะเอายังไงเนี่ยไม่ได้นะครับนะ นี่ก็เป็นเรื่องของกระบวนการในการทำงานของร้านค้าปลีกออนไลน์ครับซึ่งมันก็จะต่างจากร้านค้าปลีก ในที่เป็นออฟไลน์นะครับเพราะว่าร้านค้าปลีกที่เป็นออฟไลน์ก็ลูกค้ามาที่ร้านแล้วก็ซื้อของเลยนะครับซื้อของก็ถือกลับบ้านไปเลยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับของเอ่อเว็บไซต์ที่ที่ผมพูดถึงนี่แหละก็คือเรื่องของ online retail นะครับก็ต้องพิจารณาด้วยว่าใน ในโทรศัพท์สามารถดูได้ไหม แล้วก็ในคอมสามารถดูได้ไหมนะฮะสัดส่วนของหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วก็การแสดงผลเนี่ยในจอคอมพิวเตอร์เนี่ยแสดงผลแค่ไหนนะครับมีรายละเอียดยังไงแต่พออยู่ในโทรศัพท์เนื้อที่มันน้อยกว่าคุณจะแสดงผลอะไรยังไงเนี่ยแบบนี้ฮะก็จะมีปุ่มกด ให้ซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยนะคือจะเอาแบบไหนยังไงต้องคิดนะครับ แล้วก็ เอ่อ อ่ะเนี่ยจากรูปนี้นะครับผมก็ online retail เนี่ยผมก็ได้มาขยายออกมานะครับว่าเอ่อในเรื่องของการสั่งออเดอร์นะครับ พอมีลูกค้าสั่งออเดอร์เนี่ยสิ่งที่เราต้องคิดเนี่ยฮะก็คือเอ๊ะสินค้าเราอยู่ไหน เราก็ต้องไปดูว่า อ่ะลูกค้าสั่งออเดอร์มาแล้วก็สมมติว่าเราทำอยู่ที่บ้านอ่ะของเรามีสิบ item เนี่ยของแต่ละ item อยู่ตรงไหนยังไงคุณต้องไปหยิบให้ถูกนะครับอันนี้ก็คือ ของไม่เยอะก็พอทำได้ แต่ถ้าสมมติว่า เป็นพิมรี่พายอย่างเงี้ยสินค้าเขามีเป็นโกดังนะ วางข้างหลังเนี่ยเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นอ้าวคุณอยากจะเอ่อรับออเดอร์อย่างเงี้ยคุณต้องหาของให้เจอแล้วคุณต้องรู้นะครับว่าณขณะนั้นสินค้าอยู่มีอยู่กี่ชิ้น รับออเดอร์มาออเดอร์สั่งเข้ามาห้าสิบชิ้นสินค้าจริงเหลืออยู่สามสิบชิ้นก็ส่งไม่ได้อ่ะส่งไม่ได้ถ้าลูกค้าโอนเงินมาแล้วทำยังไง คุณต้องเคลียร์นั่งเคลียร์พวกนี้อีกคือระบบหลังบ้านเนี่ยคือคือต้องโอเคอะนะครับต้องแม่นนะครับอย่างน้อยก็ต้องใช้ระบบคอมพิวเตอร์มาเช็คสต็อกอ่ะเออวันนี้แบบขายได้แค่ไหนอะไรยังไงนะครับ คือคือขายขายได้แต่ไม่มีของส่งนี่แบบเสียลูกค้านะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับภาชนะนะครับขนส่งที่เหมาะสมนะครับบรรจุภัณฑ์เป็นสิ่งสำคัญนะครับบรรจุภัณฑ์ที่โอเคก็จะทำให้สินค้าไม่เสียหายแล้วก็ช่วยเพิ่มมูลค่าด้วยนะครับ ติดฉลากอะติดฉลากยังไงนะครับจะปริ้นลง label แล้วแปะหรือยังไงหรือใช้คนเขียนหรือใช้ยังไงนะครับเนี่ยผู้ขนส่งคุณต้องมีเจ้าที่ติดต่อนะครับ คือบริษัทขนส่งอ่ะเจ้าที่เขาโอเคอ่ะเขาก็จะเข้าไปรับของที่ที่ในร้านของเราเลยนะครับ หรือที่บ้านของเราเลยกรณีที่เราเป็นผู้ค้าส่งออนไลน์นะครับแล้วก็จะมีเงื่อนไขดีๆนะครับก็ลองดูว่าเงื่อนไขที่แต่ละเจ้าให้เป็นยังไงต้องลองไปติดต่อครับนะครับ ในกรณีที่เราขายของที่แบบเอ่อในปริมาณเยอะอะเราไม่ต้องแบกของไปส่งที่ ร้านของ FedEx หรือ ยู พี เอส อะไรเงี้ยไม่ต้องไปนะครับ แล้วเรื่องของ เอ่อการส่งการแจ้งเตือนให้ลูกค้าทราบหมายเลขการจัดส่งนะคุณจะส่งให้ลูกค้าทราบยังไงอันนี้คือพูดถึงเรื่องของที่เป็นเขียนเว็บเองนะครับมันก็มีระบบ คล้ายๆกับเรื่องของ Shopee Lazada นั่นแหละ นะครับแล้วก็ประเด็นอื่นๆเนี่ยที่ต้องคิดนะครับหลังจาก ส่งสินค้าได้แล้วเนี่ยคุณจะรับคืนสินค้าหรือเปล่า นะกรอบระยะเวลาที่เอ่อรับคืนสินค้าเป็นยังไงเช่นสามสิบวันหรือสิบห้าวันเจ็ดวันแล้วแต่หรือจะไม่รับก็แล้วแต่คือต้องคุณต้องเซตอ่ะ คือประเด็นเหล่านี้เป็นประเด็นที่ต้องคิดนะครับ เงื่อนไขในการรับคืน คืนพร้อมกล่องหรือเปล่าหรือส่งเฉพาะของมาหรือคุณจะให้ลูกค้าถ่ายวิดีโอไว้ด้วยหรือยังไง เหล่านี้ต้องคิดแล้วก็ต้องตกลงกับลูกค้าให้ดีนะครับ เอ่อการ ค่าใช้จ่ายในการจัดส่งสินค้าคืนไปมาอย่างเงี้ยเออใครเป็นคนจ่าย นะครับแล้วก็คุณต้องสื่อสารให้ลูกค้าทราบว่าถ้าเลือกสินค้าไม่โอเคอ่ะคุณต้องคอนแทคตรงไหนยังไงนะเหล่านี้ก็คือเป็นเอ่อเรื่องที่ต้องคิดนะครับ แล้วก็ในสไลด์ตัวนี้ก็เป็นเรื่องของข้อสรุปข้อดีข้อเสียเรื่องของการค้าปลีกออนไลน์นะครับคือการค้าปลีกออนไลน์เนี่ย ข้อดีก็คือเรื่องของใช้เงินลงทุนต่ำนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับการตั้งร้านค้าปกตินะครับ แล้วก็เข้าถึงลูกค้าได้จำนวนมากเพราะว่าลูกค้าก็มาจากไหนก็ไม่รู้นะมาคลิกลิงก์มาอะไรแล้วก็สามารถจะมาดูสินค้าเราได้นะครับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงง่ายนะสินค้าตัวไหนหมดเราก็ดึงออกจากแคตตาล็อกอย่างเงี้ยนะก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้วก็ขายได้ทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย แล้วก็แม้แต่ตัวคุณคนเดียวคุณก็สามารถที่จะเปิดร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับถ้าคุณจะเปิดร้านอะไรสักอย่างหนึ่ง เอ่ออยู่ข้างทางเนี่ยนะฮะ โหคุณต้องเสียค่าใช้จ่ายตกแต่งร้านทำนั่นทำนี่นะ แล้วแถมว่าเปิดร้านคนเดียวเนี่ยมันทำแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับ คุณต้องจ้างลูกจ้างจ้างอะไรมันเกิดค่าใช้จ่ายนะครับเนี่ยนี่ก็คือข้อดีของการค้าปลีกออนไลน์ที่คุณสามารถจะ run ทุกอย่างได้คนเดียวเลยนะครับทำได้นะแต่ว่า มันควรจะทำหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันต่อนะครับ แล้วก็ต้นทุนการได้ลูกค้าเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับอันนี้ก็คือข้อเสียนะครับ traffic ต่ำคือถ้าคุณทำเอ่อร้านเป็นของตัวเองคือเว็บไซต์ของตัวเองเนี่ยคือข้อเสียก็คือแบบ traffic คุณต่ำแน่นอนนะคือเพราะคนไม่รู้จักเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ มีต้นทุนในการจัดส่งแล้วก็คืนสินค้านะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ข้อดีและข้อเสียของการค้าออนไลน์นะครับ แล้วก็มาดูในเรื่องของความผิดพลาดในการทำ online store นะครับก็คือคุณไม่คำนวณต้นทุนให้ดีนะครับข้อผิดพลาดตัวแรกเนี่ยก็คือต้นทุนเนี่ยคุณไม่ได้คำนวณให้ดีพอ นะครับ เอ่ออยากเปิดก็เปิดทำคนเดียวนี่แหละนะแล้วก็ เปิดขึ้นไปเลยนะต้นทุนมีอะไรยังไงบ้างต้นทุนทางตรงทางแฝงอะไรไม่รู้เปิดขายของเนี่ย ทีนี้พอทำมาจริงๆเนี่ย ตั้งราคาขายเนี่ยมันก็เลยไม่สอดคล้องกับต้นทุนที่ ที่มันเกิดขึ้นตามความเป็นจริงนะเช่นต้นทุนการขนส่งอย่างเงี้ยที่สำคัญนะ ต้นทุนการจัดเก็บสินค้านะครับต้นทุนในด้านการตลาดอย่างเงี้ยเออคุณทำโปรโมชั่นคุณทำอะไรยังไงไปเท่าไหร่แล้วมันไม่ครอบคลุมกับราคา ของอันนั้น นะครับ แล้วก็ต้นทุนอะไรอีกหลายๆตัวนะครับนะที่ต้องประเมินดูนะครับ แล้วก็ แม้ว่าการทำร้านค้าออนไลน์นะครับสามารถจะทำได้ด้วยตัวคนเดียวอะแต่ว่าจริงๆแล้วคุณควรจะทำมันไหมอะ คือหรือว่าคุณควรจะจ้างเอาซอร์สดีในบางเรื่องนะครับ โอ้สมมติคุณทำคนเดียวเลยนะทำร้านค้ามาคนเดียวลูกค้าสั่งออเดอร์มาวันนี้เช้ามา ขับรถไปส่งเลยครับที่จุดหนึ่งอ้าวมีออเดอร์มาขับรถไปส่งอีกนะอย่างนี้เนี่ยมันไม่ work เพราะฉะนั้นร้านทั่วไปอะครับ โดยมากเขาก็จะจ้าง outsource เรื่องของการขนส่งอยู่แล้วนะครับ แต่ในเรื่องของของหลายๆอย่างนะคุณควรก็จะพิจารณาดูเรื่องของ outsource นะเช่นในเรื่องของการเขียนเว็บไซต์อย่างเงี้ยถึงแม้ว่าจะมีโปรแกรมสำเร็จรูปมา แต่ว่าเราไม่ใช่มืออาชีพเราควรจะพิจารณา จ้างคนที่เขา มีความเชี่ยวชาญตรงนี้มาเอ่อทำเรื่องเว็บให้เราไหมหรือว่าในปัจจุบันมีเอ่อเว็บไซต์สำเร็จรูปมาเราก็ต้องลงไปดูว่าค่าใช้จ่ายแรงต่างมันเพียงพอกับในสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือต้องต้องไปคิดนะฮะแต่โดยหลักแล้วเนี่ย คือ คือข้อผิดพลาดอย่างที่สองในการทำ online store ก็คือคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวคุณเองแม้ว่าโดยหลักการแล้วจะทำได้ก็ตามนะครับ เออแล้วก็อย่างอย่างถัดมาเนี่ยก็คือคุณไม่ได้ทำเอ่อในสิ่งที่ควรจะทำแหละฮะอย่างเช่นเรื่องของการ เอ่อจัดทำเอ่อ ranking ของเว็บไซต์เนี่ยให้มันปรากฏใน Search Engine นะครับ คือคีย์ไปเนี่ยสมมุติว่าคีย์เราขายกาแฟนะพิมพ์คำว่ากาแฟลงไปเนี่ย โอ้โห เว็บไซต์เราถ้ามีนะมีแล้วนะตอนนี้นะ เว็บไซต์เราไม่ปรากฏในหน้าแรกนะ ไปอยู่หน้าหน้าที่ยี่สิบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับ คุณจะต้องทำนะครับทำ เอส อี โอ นะครับ ให้เว็บไซต์เราติดอันดับอย่างน้อยก็ในหน้าแรกครับ ควรจะต้องมี เพราะว่าคนที่เขา search หาข้อมูลนะเขาโดยมากเขาดูแค่หน้าแรกครับ เหมือนตัวเราอะครับ เวลาเรา search ข้อมูลเราหาเรื่องอะไรอะเราก็ดูโดยโดยส่วนใหญ่นะ เราดูแต่หน้าแรกเราไม่ไปหน้าสองหน้าสามหรอกใช่ไหม เนี่ยลูกค้าก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องทำ ranking ให้มันติดอันดับนะครับ แล้วก็เราจะต้องทำเนื้อหาในเว็บไซต์เราให้มันดีด้วย ไม่ใช่ว่าจ้องแต่จะขายของนะครับ เราควรจะมีคอนเทนต์ดีๆนะครับ บอกกล่าวกับลูกค้าเพื่อให้เขาเข้ามา เราควรจะมอง สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับมากกว่าสิ่งที่เราจะได้รับนะครับ เนี่ยก็ เป็นข้อผิดพลาดนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ เราต้องสร้างการรับรู้ให้กับลูกค้านะ เราจะต้องทำให้ลูกค้าเกิดความเอ่อ brand loyalty นะครับ เกิดการโต้ตอบกับเว็บไซต์นะครับ เนี่ยเหล่านี้คือเป็นสิ่งที่ต้องทำ นะครับ แล้วก็ความผิดพลาดต่อมาคือเว็บไซต์คุณอ่ะโหมันดีมากเลยนะ มันมีส่วนนี้ส่วนนั้นมีเมนูแบบนั้นแบบนี้เยอะแยะหมดเลยนะครับ แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนดีนะครับ แต่ว่าในมุมของลูกค้าบางทีมันดูซับซ้อนไปหรือเปล่า นะ อันนี้ก็ต้องคิดนะครับ ก็ถ้ามาดูซับซ้อนไปมันก็ไม่ work นะครับนะ ก็เอาแต่ให้มันเหมาะสมนะครับ เอ่อแล้วก็เว็บไซต์ของคุณเนี่ยอาจจะ ทำมาแล้วก็จบคุณไม่ได้มีการแบบ เอ่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ เมื่อเวลาผ่านไปคุณต้องมาปรับปรุงข้อมูลต่างๆนะครับ ข้อมูลต่างๆในเว็บต้องอัปเดตเสมอนะครับ เว็บไซต์จะต้องถูก test ว่าเอ่อตอนนี้มีคนเข้ามากี่คนอะไรต่างๆแล้วต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหนนะครับ ถ้ามันไม่ work ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ นะเรื่องของ ยู เอ็กซ์ Design แต่ส่วนที่โต้ตอบกับลูกค้าเนี่ยทำได้ดีไหมนะครับ เข้าใจง่ายไหม โอเคไหมนะครับ แล้วก็เอ่อเว็บไซต์ของคุณเนี่ยก็ต้องเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่สำคัญด้วยนะครับ เอ่อ ถ้าคุณเซตกลุ่มเป้าหมายอะไรไว้แล้วนะครับ แล้วปรากฏว่ากลุ่มเป้าหมายนั้นเนี่ยไม่ได้เข้ามาดูเลยอย่างเงี้ยนะแบบนี้ก็ไม่ work นะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องออกแบบเว็บไซต์ให้มันให้มันโอเค ให้มันสอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายนะครับ แล้วก็ คุณต้องเข้าใจว่า ลูกค้าคุณต้องการอะไรนะครับนะ เข้าถึง pain point ของเขาให้ได้เอ่อสินค้าต้องตอบสนอง need และ want ของเขาให้ได้นะครับ แก้ไขปัญหาให้เขาได้นะครับ เอ่อแล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็คือ ในเรื่องของ e-commerce platform เนี่ย คือคุณจะต้องใช้ e-commerce platform ที่มันแบบ มันเหมาะกับลูกค้ากลุ่มเป้าหมายนะครับ เน้นคำว่าลูกค้ากลุ่มเป้าหมายนะ สินค้าของเราไม่ได้ขายของให้กับทุกคน คุณจะต้องรู้ว่าคุณจะขายของให้ใคร นะครับ แล้วก็ เลือกแพลตฟอร์มที่มันเหมาะกับลูกค้ากลุ่มนั้นๆนะครับ เช่นคุณจะต้องรู้ว่า Facebook เนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่อะ ใครเป็นลูกค้าของ Facebook แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ของ Twitter สมมุติเป็นแบบไหน แล้วสินค้าของเราอ่ะจะขายของให้ใคร ถ้าเราจะขายของให้กลุ่มผู้ใหญ่สมมุตินะ แล้วเราก็ไปโปรอยู่ใน Twitter เนี่ย กลุ่มผู้ใหญ่โดยมากนะผมคิดว่าในเมืองไทยเขาไม่เล่น Twitter แบบนี้ เพราะนั้นสินค้าของเราก็ขายไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นความผิดพลาดอีกอันหนึ่งคือคุณเลือกตัว e-commerce platform ที่ผิดอันนะครับ ตรงเนี้ยต้องรู้ด้วยว่าควรจะ ไปขายของตรงไหนอย่างไรนะครับ แล้วก็ ในประเทศไทยเนี่ยเรามาดูนะ ในมุมของผู้ซื้อครับ คนก็มักจะนิยม Shopee มากที่สุดนะครับ รองลงมาเป็น Lazada แล้วก็ซื้อผ่าน Facebook นะครับ Facebook นี่เป็น โซเชียลมีเดียละนะครับ กลุ่มข้างล่างเนี่ยนะครับ แต่กลุ่มข้างบนก็เป็นเรื่องของ e-commerce นะครับ แต่ในมุมของผู้ขายนะครับ ผู้ขายนิยมขายใน Facebook มากที่สุดนะครับ รองมา Shopee นะ ไลน์ Lazada อะไรแบบนี้นะครับ เอ่อ อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับ ในเรื่องของ e-commerce ละนะครับ ว่า Shopee กับ Lazada เนี่ยเอ่อกลุ่มลูกค้าเขาเนี่ยเขา มีอะไรบ้าง แล้วก็ส่วนใหญ่สินค้าอะไรที่ขายได้นะครับ เราก็ต้องดูว่าสินค้าของเราเป็นกลุ่มไหน เช่นเอ่อเรามาดูตัวเลขเนี่ยฮะว่าสินค้าตัวไหนที่ขายได้ใน Lazada เออถ้าสินค้าตัวนั้นขายได้ใน Lazada เราก็ควรจะ แล้วเรามีสินค้าประเภทเดียวกันเนี่ยเราควรจะขายใน Lazada ไหมนะสินค้าตัวไหนควรจะขายใน Shopee แบบนี้นะครับ ก็ไปพิจารณาดูนะครับ แล้วก็ เอ่อ ลูกค้านะครับ ก็เห็นไหมข้อหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่ามีสินค้าราคาถูกความคุ้มค่า คือพอไปเล่นเรื่องของ อีคอมเมิร์ซแล้วคนเล่นราคาอย่างเดียวครับ เมื่อเล่นราคาอย่างเดียวเนี่ยจริงๆแล้วผมว่านะเอากำไรนิดเดียวก็ไม่รู้ว่าจะได้ จะขายได้หรือเปล่าเลย ผมว่ามันสู้กันที่ volume นะครับ คือใครที่มี volume เยอะคนนั้นชนะนะครับ แล้วก็ได้กำไรนิดเดียวอ่ะจากจากการที่ volume ตัวเองเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการขายในอีคอมเมิร์ซบางทีเราอาจจะต้อง คือเน้นการผลิตเยอะๆ แล้วก็มาเทขายในราคาถูกนะถ้าคุณคิดว่าคุณเหมาะกับแบบนั้นก็ ก็เล่นในอีคอมเมิร์ซนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะต้องไปพิจารณาไปขายในออนไลน์ ร้านค้าออนไลน์ที่เป็นเว็บไซต์ของตัวเองนะครับ พวกนั้นก็ ทำราคาได้อะไรได้ด้วยนะครับ ถ้าเรามีลูกค้าประจำนะครับ ในมุมผู้ขายเนี่ยก็จะขายในอีคอมเมิร์ซไหนก็เน้นหลักๆก็คือใช้งานง่ายนะครับ ขายได้ง่ายนะครับ ก็คือมันไม่ซับซ้อนนั่นแหละ มันก็โอเคนะครับ นี่คือเรื่องของการชำระเงินนะครับ นะอันนี้เป็นเรื่องของการชำระผ่านแอปโอโดมาเป็นชำระผ่านแอปนะครับ นะรองลงมาก็เป็นพวกเก็บเงินปลายทางนะครับ เก็บเงินปลายทางมันก็ดีนะฮะที่เพิ่มช่องทางให้กับลูกค้า ลูกค้าบางคนเขาไม่ได้มีแอปไม่ได้มีอะไร เพียงแต่ว่าถ้าเก็บเงินปลายทางคุณก็อาจจะต้องเจอกับปัญหาว่าปลายทางไม่ยอมรับสินค้าสินค้าตีกลับเอาค่าใช้จ่ายส่วนนี้ใครรับ นะครับ ก็ไม่รู้แหละนะผมไม่ได้บอกว่าไม่ควรจะเลือกจะเก็บเงินปลายทาง แต่คุณจะต้องเลือกจะเก็บเงินปลายทางก็ได้ แต่คุณต้องรู้ปัญหา แล้วเมื่อคุณรู้ปัญหาแล้วมันเกิดค่าใช้จ่ายส่วนนั้น คุณอาจจะต้องเอาค่าใช้จ่ายส่วนนั้นเนี่ยมาเฉลี่ยไว้ในสินค้าที่ที่ขายได้นะครับนะสมมุติว่าอยากจะขายสิบบาทนะครับ แล้วปรากฏว่าเราขายจะเก็บปลายทางด้วยนะ มันเกิดความสูญเสียในจะเก็บปลายทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องบวกต้นทุนเหล่านั้นเข้าไปในสินค้านะครับอาจสินค้าเหล่านั้นอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นสิบเอ็ดบาทสิบสองบาทไหมนะครับเพื่อให้มัน cover ค่าใช้จ่ายส่วนนี้นะครับ อย่างอื่นก็ไปดูนะว่าจะเอารับชำระเงินแบบไหนบ้างก็ต้องไปคิด นะครับส่วนรูปนี้ก็เป็นเรื่องของ เอ่อเวลาทำตลาด ออนไลน์นะครับคุณจะต้องมีเว็บไซต์แน่นอนนะผมเน้นว่าเว็บไซต์คุณต้องมีนะครับส่วนในเรื่องอื่นเนี่ยเรื่องโซเชียลมีเดียเรื่องสื่อตัวอื่นเนี่ยคุณเลือกเอานะครับคุณเลือกเอาตามรูปรูปแรกอะรูปแรกที่ที่ผมเอ่อ พูดถึงนะครับ นะนะ เนี่ย คือ คือเลือกอะครับนะ เลือกเอาในแต่ละประเด็น content site คุณใช้อะไร นะโซเชียลคุณใช้อะไร location base คุณใช้อะไรนะแบบนี้อาจจะเลือกเอามาตัวหนึ่งหรือสองตัวเอามาใช้นะครับ นะไม่จำเป็นต้องเล่นทุกตัวนะครับพิจารณาเอานะฮะโดยเอาก็อาจจะมีคำถามว่าพิจารณาแบบไหนอ่ะก็เอาตามกลุ่มลูกค้าแหละนะเออถ้ากลุ่มลูกค้าเราอันไหนเนี่ยมันใช่อันไหนเราก็เป็นอันนั้นนะถ้ากลุ่มลูกค้าเรา ชอบใช้ Yahoo Search เราก็ต้องไปโฆษณา Yahoo นะครับแบบนี้นะครับหรือว่าลูกค้าเรา ชอบเล่น Twitter เราก็ไป Twitter กลุ่มลูกค้าเราชอบไป ไลน์ เล่น ไลน์ เราก็ต้องไปโฆษณาใน ไลน์ แบบนี้นะการเลือกช่องทางการจัดจำหน่ายอยู่ว่ากลุ่มลูกค้าของเราคืออะไร เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะขายของให้ใครนะครับ ถ้าบอกว่าขายของให้กับคนที่ซื้อมันไม่ใช่นะครับคุณจะต้องชัดเจนนะว่าตัวเองจะขายให้ใครนะครับ แล้วก็ไปเลือกเหล่าช่องทางการจัดจำหน่ายเหล่านั้นนะครับแล้วก็สไลด์สุดท้ายเป็นเรื่องของสิ่งที่พิจารณาก็คือการกำกับดูแลจากภาครัฐนะครับคุณจะต้องดูเรื่องของกฎหมายให้มันโอเคด้วยนะครับ เช่นคุณขายสินค้าเนี่ยคุณก็ต้องอยู่กับเรื่องของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบแบบนี้นะครับอย่าทำอะไรที่มันผิดกฎ นะครับหรือถ้าทำอะไรเกี่ยวกับ service ทางการเงินนะครับคุณอาจจะต้องไปดูเรื่องของ ข้อมูลเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้ให้บริการทางการเงินนะต้องไปดูเหล่านี้นะครับ มูลนิธิเพื่อผู้บริโภค ถ้าคุณทำขายตรงคุณอาจจะต้องไปดูกฎหมายขายตรงแล้วกฎหมายแบบทางตรงด้วย ถ้านำเข้าสินค้าจากต่างประเทศหรือขายสินค้าไปต่างประเทศแน่นอนคุณต้องยุ่งกับศุลกากรนะครับ คุณต้องเข้าใจกฎหมายศุลกากรนะครับว่ามันมีภาษีนำเข้าส่งออกอะไรอย่างไรสินค้าตัวไหนอนุญาตสินค้าตัวไหนไม่อนุญาต หรือสินค้าตัวไหนถูกจำกัดที่ต้องมีการขอใบอนุญาตนำเข้าอะไรเงี้ยหรือส่งออกคุณต้องไปเคลียร์ตรงนี้ให้ดีนะครับ เอ่อสินค้าอะไรพวกอาหารเสริมนะครับพวกยาอยู่ในการควบคุมของอย.ในอันนี้พูดถึงเรื่องของการขายออนไลน์นะ คือคุณต้องขออนุญาตอะไรหรือเปล่า หรือมันมีกฎระเบียบอะไรที่ทำได้ทำไม่ได้ คุณต้องไปเคลียร์ให้มันโอเคนะครับ ขายประกันหรือเปล่านะขายประกันเอ่อประกันภัยไหมอ่าขายผ่านออนไลน์ไหมต้องไปคิดนะครับ เอ่อเรื่องของการจดทะเบียนบริษัทห้างหุ้นส่วนคุณจดหรือเปล่านะต้องต้องต้องชัดเจนนะครับ ว่าจำเป็นต้องจดไหมถ้าคุณจดเนี่ยการเสียภาษีต้องเสียยังไง เสียในรูปแบบบริษัทต้องยื่นภาษีทุกวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างไร คุณจดแวตด้วย คุณต้องเสียทั้งทำอะไรอย่างไร นะหจกก็แบบบริษัทก็แบบบุคคลธรรมดาก็แบบหนึ่งระบบไม่เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็กฎหมายธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์สุดท้ายกฎหมายภาษีอากรอย่างที่ผมว่าแหละว่า พอรูปแบบหน่วยธุรกิจอ่ะมันต่างกันเนี่ยเอ่อเรื่องของการจะเก็บภาษีก็ต่างกันด้วยนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเท่านั้นเองนะครับ ของเรื่องของภาษีหรือเรื่องของกฎหมายอื่นๆเนี่ยที่คุณจะต้องรับทราบนะครับ ก็ทีนี้ถ้าขายสินค้าอะไรเนี่ยก็อาจจะต้อง ไปดูกฎหมายตัวนั้นนะครับเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าคุณอาจจะต้องไปดูเรื่องของมอกไหมอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยที่ผมยกมาให้หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบตัวเนี้ยจึงเป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นเองนะครับ ขายอะไรก็ไปดูเรื่องนั้นนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ อันนี้ก็ นะฮะก็เป็นเนื้อหาโดยสรุปย่นย่อนะครับของเรื่องของ online retailer นะครับ หรือว่าผู้ค้าปลีกออนไลน์ครับ